น้องเวทมนต์แปลงโฉมเป็นนางฟ้าตัวน้อย งานวันเกิดคุณแม่ใบเตยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับนักร้องมากความสามารถใบเตยอาสยาม และทางด้านสามีอย่างดีเจแมนมีครอบครัวมีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องเวทมนต์ค่ะ เมื่อวันเกิดอายุครบ 33 ปีในครั้งนี้ ทางครอบครัวก็ทำบุญถวายเพลวันคล้ายวันเกิดของแม่สามีและของเธอเอง ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเรียกได้ว่าอิ่มบุญกันอิ่มหนำสำราญกันเทียวละค่ะ หลังจากนั้นคุณสามีสุดเลิฟก็ขอเล่นจัดใหญ่เซอร์ไพรส์ให้กับคุณภรรยา ในฐานะที่เป็นศรีภรรยาและดูแลลูกสาวได้อย่างดีมากๆเลยโดยการถอยรถสุดหรูอย่างปอร์เช่ป้ายแดงคันสีดำราคาเฉียด 8 หลักเป็นของขวัญให้ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เมื่อคืนนี้เองก็มีงานปาร์ตี้เล็กๆ เตรียมฉลองวันเกิดให้กับคุณแม่ใบเตย โดยมีคนในครอบครัว ทั้งในวงการเพื่อนนอกวงการมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ ขาดไม่ได้ก็คงเป็นสาวน้อย ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องเวทมนต์แต่งองค์ทรงเครื่องน่ารักมากๆเลย น่าเอ็นดูมากๆ รวมไปถึงถ่ายภาพสายครอบครัวบอกได้เลยนะคะว่า ดูแล้วอบอุ่นเป็นที่สุดเลยค่ะ ทางทีมงานต้องขอให้สาวใบเตยและคุณแม่นั้น มีความสุขมากๆต้อนรับในปีนี้ค่ะ